สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมเป็นประจำนะครับ ทาง Giffarine Channel กับรายการ GIFF Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับ วันนี้รายการของเราครับ พร้อมที่จะนำเสนอเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจของแขกรับเชิญคนพิเศษครับ แขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นสุภาพสตรีครับ เป็นบุคคลที่มีวิถีชีวิตที่อยากจะนำมาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังกันครับ เรื่องราวชีวิตของเธอจะเป็นอย่างไร และเพราะเหตุผลอะไรทำให้เธอประสบความสำเร็จ มาจนถึงวันนี้เราไปพบกับแขกรับเชิญกันดีกว่าครับ ผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise ของธุรกิจเครือข่ายกิฟฟารีน คุณนภพร แคล้วภัยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ
ค่ะ
GIFF Inspire นะครับ
ค่ะอาจารย์
ต้องบอกว่ารายการของเราเนี่ยมีแขกรับเชิญนะครับ
ค่ะ
ให้เกียรติมาร่วมรายการเนี่ยหลายท่าน แต่ละท่านเนี่ยมีประวัติที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งคุณนภพรด้วยนะครับต้องบอกว่าคุณนภพรมีชื่อเล่นที่คนส่วนใหญ่เขาจะนิยมเรียกกันคุ้นปากว่า
ใช่ค่ะ พี่อ้อยค่ะ
พี่อ้อยนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
ชื่อนภพรเป็นชื่อที่เพราะมากนะครับ แต่ว่าเราก็รู้จักว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ที่ทำงานร่วมกันเขาก็จะเรียกพี่อ้อยพี่อ้อยกันมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นเพื่อให้การดำเนินรายการของเราเนี่ยเป็นไปแบบสบายๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียกชื่อเล่นกันละกันนะครับ
ใช่ค่ะ จะได้ค่ะอาจารย์
ก็เลยอยากจะให้พี่อ้อยช่วยเล่าให้เราฟังนิดหนึ่งว่าเรื่องราวในวัยเด็กของเราเนี่ยย้อนกลับไปเลย
ค่ะ
ชีวิตของเราในวัยเด็กเนี่ยพื้นเพของเราเป็นคนที่ไหน
ค่ะ
จังหวัดอะไร แล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ในช่วงวัยเด็กเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะจริงๆไม่ใช่คนทางภาคกลางนะคะเป็นคนใต้ค่ะ
อ๋อเป็นคนใต้
เป็นคนใต้ค่ะเป็นคนจังหวัดพังงานะคะ
ครับ
พื้นเพของครอบครัวก็ชีวิตตอนเป็นเด็กนะคะก็สนุกสนานตามประสาวัยเด็กนะคะไม่ได้ลำบากอะไรเลยค่ะเพราะว่าที่บ้านนี้จะอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่
ครับ ครับ ครับ
นะคะครอบครัวใหญ่ก็จะมีพี่ป้าน้าอามีครบหมดเลยนะคะอยู่ในครอบครัวใหญ่แล้วก็
ครับ
ตื่นเช้ามาเราจะเห็นว่าทุกคนเนี้ยก็จะออกไปทำงาน
ครับ
นะคะเขาจะมีหน้าที่ของตัวเองกัน
ครับ
ที่บ้านก็จะมีธุรกิจสวนยางอะนะคะ
ครับ
มีสวนยางเยอะค่ะนะคะหลายร้อยไร่ทีเดียวนะคะ
อืม
แล้วก็จะออกไปดูกิจการกันนะคะเราก็จะดูว่าทุกๆวันเนี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะออกไปอย่างเงี้ยทุกวันคุณปู่คุณย่าก็จะออกไปอย่างเงี้ยทุกวันนะคะ
ครับ
แต่สิ่งที่ได้รับนะคะจากครอบครัวที่เห็นทุกวันนั่นก็คือการทำงานค่ะ
ครับ
เขาเห็นเขา active ตัวเองกันทุกวันนะคะเช้าไปเย็นกลับเช้าไปเย็นกลับอย่างนี้นะคะก็
ครับ
เราก็จะได้ในเรื่องของความขยัน
ครับ
นะคะในเรื่องของความกระตือรือร้น
ครับ
นะคะตรงนี้ค่ะที่ติดมาตั้งแต่วัยเด็กเลยนะคะ
ครับ
แต่ ตัวเองนะคะก็ชีวิตตอนเด็กๆก็คือเนี่ยแหละค่ะก็คือวิ่งเล่นตามประสาเด็กนะคะไม่ได้ลำบากอะไรเลย
ครับ ครับเรียกว่าที่บ้านเนี่ยเขาก็มีธุรกิจส่วนตัวนะเป็นสวนยางหลายร้อยไร่เลยทีเดียวแต่ว่าตอนเด็กๆเราก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุข
นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ มีความสุขมากค่ะ
มีหน้าที่เรียนอย่างเดียวว่างั้นเถอะแต่เราได้ซึมซับว่าที่บ้านเราเนี่ยเขาขยัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เขาขยันค่ะ
เขาทำมาหากินกันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นที่เรามีความเป็นอยู่ที่ดีได้เนี่ยเป็นเพราะว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ของเราเนี่ยเป็นคนขยัน
เป็นคนขยันค่ะคือไม่ปล่อยเวลาว่างนะคะให้ทิ้งไปเป็นวันๆ
ครับ ไปวันๆหนึ่ง
ไปวันๆหนึ่งอะนะคะ
ครับ
คือทุกวันเนี่ยเขาจะคือต้องมีทำงานกันอะนะคะ
ครับ
จะมาเจอกันอีกทีก็คือตอนมื้อเย็นนะคะของครอบครัวก็คือจะทานอาหารร่วมกัน
อา ครับ
เป็นโต๊ะใหญ่เลยนะคะเพราะว่าถือว่าเราเป็นครอบครัวใหญ่
ครับ
นะคะก็จะอยู่อย่างนี้จนวันหนึ่งนะคะวันหนึ่งก็คือว่าทุกคนต่างก็แยกย้ายไปมีครอบครัวของตัวเองกัน
โตแล้วสิทีนี้
โตแล้วค่ะนะคะก็ต่างคนต่างก็ไปกันพี่ป้าน้าอาก็ไปมีครอบครัวไปอยู่อีกที่หนึ่งไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้กันนะคะแต่ตัว
ครับ ครับ
อ้อยเองนะคะก็จะอยู่ในครอบครัวซึ่งอยู่กับคุณพ่อคุณแม่
ครับ
นะคะแล้วก็อยู่กับคุณย่าด้วยนะคะคุณปู่คุณย่าตอนนั้นนะคะชีวิตก็ยังมีความสุขค่ะ
ครับ ครับ
ก็ยังเห็นทุกคนใช้ชีวิตแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะคะแม้กระทั่งตัวน้องนะคะที่อยู่ด้วยกันก็เล่นกันตามประสาเด็กเพราะว่าห่างกันแค่คนละปีเท่านั้นเองนะคะก็จะเห็นชีวิตอยู่อย่างนี้ตลอด
ครับ ครับ ครับ
แต่มันก็รู้สึกว่า เอ๊ะเริ่มหายไปละเริ่มหายออกไปทีละคนทีละคนทีละคนนะคะแยกย้ายกันไปนะคะ
อาแยกย้ายกันไป ครับ
ในที่สุดบ้านหลังนั้นนะคะก็จะเหลือแค่ตัวเองกับน้องชาย2คน
อืมจากเดิมเคยอยู่กันหลายคน
นะคะ จาก ใช่ค่ะจากเดิมที่เคยอยู่กันเป็น10
ครับ
นะคะแล้วก็เขาไปไหนเราซึ่งเราเป็นเด็กเราก็ไม่ได้รู้นะคะแต่รู้ว่าทุกๆวันเราจะมีความสุขนะคะทุกๆเดือนมี 3คนค่ะ
ครับ มีพี่น้องกี่คนนะโทษนะครับ 3 คนครับ
มี 3คนนะคะเพราะว่าน้องคนเล็กนี่จะไปอยู่กับคุณแม่นะคะ
ครับ ครับ
ทุกๆอาทิตย์นะคะก็จะมีคุณพ่อมาเยี่ยมมาหานะคะแต่คนที่มาหาอยู่ตลอดเวลาก็คือคุณปู่คุณย่า
ครับ ครับ
นะคะก็จะมาคอยบอก ต้องไปโรงเรียนนะต้องเรียนหนังสือนะต้องขยันนะอนาคตจะได้เป็นเจ้าคนนายคนจะได้มีงานทำจะได้สบายไม่ต้องมากรีดยาง
ครับ
ไม่ต้องมาดูแลแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
นะคะเขาก็จะปลูกฝังอย่างนี้ตลอด
ครับ
นะคะจนทำให้ดิฉันมีความรู้สึกว่า หนังสือการเรียนหนังสือเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
ครับ
นะคะ
แล้วพอเราได้มีโอกาสเรียนหนังสือตามคำสอนของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทั้งหลาย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ที่สอนเราเนี่ย
ค่ะ
ตอนเด็กเราฝันไหมว่าพอเราเรียนจบเราอยากทำอาชีพอะไร
จะบอกคุณพ่ออยู่ตลอดเวลานะคะว่าอยากเป็นอะไร ที่คนสวยๆงามๆเขาทำกันเป็นแอร์โฮสเตสทำงานบนเครื่องบินนะคะเป็นทหารอากาศหญิงอะไรอย่างเงี้ยนะนี่คือความใฝ่ฝันจะพูดอยู่ทุกวันทุกวันพ่อบอกถ้าอยากเป็นอะไรนะคะก็ให้ตั้งใจเรียน
อา ครับ
นะคะเพราะพ่อไม่มีสมบัติอะไรที่ให้
ครับ
นอกจาก เรื่องของการเรียนตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดนะคะแล้วอนาคตจะเป็นของเราเองถึงแม้ว่าที่บ้านจะมีธุรกิจสวนยางเยอะก็จริงแต่นั่นคือสมบัตินอกกาย
ครับ ครับ
นะคะวันหนึ่งเราไม่สามารถเอาไปได้พ่อก็จะบอกว่าสิ่งที่จะได้แล้วติดตัวเราไปตลอดก็คือในเรื่องของการเรียนนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นอย่างนี้ก็ฝัน
และในที่สุดเราก็ตัดสินใจมุ่งมั่นไปกับเรื่องของการเรียนและเรียนมาตั้งแต่เด็กมาเนี่ยในที่สุดมาจบทางด้านสาขาอะไรยังไงอะครับ
มุ่งเรียนค่ะ ก็เรียน ก็เรียนมาตั้งแต่เด็กก็มีเหตุนะคะ
ครับ
ก็ยังไม่ทันได้จบมัธยม6นะคะประมาณมัธยม5ค่ะ
ครับ ครับ
มัธยมปีที่5คุณพ่อก็มาเสียชีวิตค่ะ
อ๋อมีจุดเปลี่ยนในชีวิตเกิดช่วงนั้นครับ
คุณพ่อมาเสียชีวิตจุดเปลี่ยนค่ะ จุดเปลี่ยนตรงนี้จากที่เราเคยวิ่งเล่นไม่ต้องรับผิดชอบอะไรนะคะชีวิตสนุกสนานในวัยเด็กวันนี้ต้องมารับผิดชอบมากขึ้นค่ะเป็นพี่คนโต
อืม
นะคะเป็นพี่สาวคนโตจะ ต้องมาดูแลทุกอย่างในบ้าน
ครับ
นะคะชีวิตที่จะต้องคิดว่าตัวเองจะต้องเป็นนั่นนี่นี่คือไม่แล้วค่ะ
ครับ
นะคะแต่ตัวเองก็ยังไม่ทิ้งนะคะก็ยังนึกถึงคุณพ่ออยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะคะก็เลยมาเรียนนะคะในที่สุดก็จบทางด้านบัญชีมาค่ะนะคะจบแล้วก็ได้มีโอกาสนะคะในขณะที่จบปั๊บก็ไม่ได้เลือกงานนะคะก็ตัดสินใจที่ทำอะไรก็ได้ที่คิดว่าเราน่าจะทำได้ซึ่งเป็นงานแรกหาประสบการณ์ไปก่อน
ครับ อืม ครับแปลว่าช่วงที่คุณพ่อเสียชีวิตเนี่ยเหมือนเราหยุดการเรียนไว้ช่วงหนึ่ง
นะคะ ค่ะ ช่วงหนึ่งค่ะ
ช่วงหนึ่งและเพื่อเราต้องทำหน้าที่พี่เป็นเสาหลักของที่บ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูแลน้องหน่อยเพราะคุณพ่อไม่อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
พอเสร็จเรียบร้อยเข้าที่เข้าทางเรามาเรียนต่อจนกระทั่งจบทางด้านบัญชีเลย
มาเรียนต่อ ค่ะ
แล้วงานแรกที่ทำหลังจากเรียนจบ
ไปเป็น แคชเชียร์ในห้างสรรพสินค้าค่ะอาจารย์
อย่างน้อยความรู้เราได้ใช้ล่ะ
ค่ะค่ะ
เราเป็นแคชเชียร์ในห้างสรรพสินค้า
ค่ะ
มันอาจจะยังไม่ใช่อาชีพในฝันเสียทีเดียว
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แต่ด้วยความที่ตัวเองคิดว่าไปเป็นแคชเชียร์ก็เป็นงานที่ดีนะมีเกียรตินะคือเราต้องภูมิใจในงานที่เราทำอะค่ะ
ครับ อา ตอนนั้นไปเป็นอยู่ที่จังหวัด
ภูเก็ตค่ะในห้างสรรพสินค้าที่ภูเก็ต
ภูเก็ตเพราะว่ามันก็อยู่ใกล้กับที่ที่เราเกิดด้วยนะบ้านเกิดของเราด้วยใช่ไหมเราอยู่พังงาใช่ไหมครับครับครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนะคะแล้วก็ด้วยความที่เป็นคนมุ่งมั่นเห็นทุกคนในครอบครัวขยันนะคะมันก็เลยได้จากตรงนั้นมาพอมาทำงานเนี่ยก็มีช่วงของการทดลองงาน3เดือนค่ะอาจารย์
ครับ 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 ครับครับ
พอหลังจากทดลองงาน3เดือนนะคะก็ได้ปรับตำแหน่งงาน
ครับ
ค่ะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเงินเดือนก็ได้ปรับขึ้นมาเรื่อยๆจากที่คิดว่าจะทำแค่เล่นๆหาประสบการณ์ก็กลายเป็นจริงจังค่ะ
ครับ ครับ
ก็จริงจังก็ได้เป็นตำแหน่งล่าสุดนะคะก่อนที่จะ ลาออกมานะคะก็เป็นถึงผู้ช่วยผู้จัดการการเงิน
อาอยู่ที่ห้างสรรพสินค้า
นะคะ ห้างสรรพสินค้าห้างเดิมนั่นแหละค่ะ
ครับ
นะคะก็มีทำก็คือชีวิตก็คือ มีงานเที่ยวไหมสนุกสนานตามประสาวัยรุ่นไหมก็ไม่มีอะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
นะคะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเราได้รับทราบเรื่องราวเป็นเพียงแค่เสี้ยวหนึ่งเท่านั้นนะครับตอนที่เรียนจบบัญชีก็ได้มีโอกาสทำงานจนกระทั่งเป็นตำแหน่งล่าสุดที่เป็นผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายการเงินนะครับของทางห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ตนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับว่าชีวิตหลังจากนี้ของคุณอ้อยจะดำเนินต่อไปอย่างไรครับช่วงนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราครับผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนอติโชคแดนดีปรารถนาให้คุณมีสุขภาพที่ดีครับ
ค่ะ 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 ค่ะ